ต่อสู้ชนะเนี่ย
โหแรงจังวะ
ต้องอยู่หลังคีแบบชัวร์
มิกมายังมิก
ไม่เล่นใบพี่
ฮะ ก็เห็นมิกขอไป
ไม่เล่นใบ อ่ะผมพิมพ์บอกพี่ในเกมว่าเล่นเปล่า
ไม่เป็นไร มิกมิก slow ให้หน่อยได้ปะ
ไม่ได้ผมเพิ่งนั่งไป
ไม่ทันวะ
มือเปียกเมื่อกี้ เพิ่งนั่งเก้าอี้
อ๋อ
เอ อ เจ็บอยู่เนี่ย
ขึ้นบนมิกขึ้นบนหมดเลยจบบนด้วย
อืมอืม สูตรการมือของซับ
เออมัน ลืมตอนแรกเวลหนึ่งอะ
<laughs> ต่อสู้ชนะเนี่ย
โหแรงจังวะ ด้านหลังด้านหลังมีอีกตัวหนึ่ง
เออ
สวย ด้านหลังมันยังไม่สี่แต่มีสลิมอีก
อุ้ยผมไม่นี่ไม่ทันไอ้สลิมมา ไม่ใช่ไม่ทันแต่ไอ้เหี้ยสลิมหอกสวนหน้ามา
สวยสวย ได้อยู่ เฮ้ย
แรงชิบหายเลย โอ้ลืมเปลี่ยนพลังแฝงเคิร์ดอัปเดต
บวกกัน บวกกันเยอะมากเลยว่ะ
เคิร์ดอัปเดตเคิร์ดอัปเดต
แต่สวยอยู่
เตือนผมหน่อยดิเตือนผมเรื่องเคิร์ดอัปเดตดิผมเอาดับปากมาเหี้ยแม่งกาก
ดับปากเหรอ
อ๋อพอเคิร์ดอัปเดตมาเล่นดีกว่า
เกือบแล้วเกือบไม่ได้ตังค์แล้ว
ผมจนยังวะหรือว่ารวยกันวะ
โอ้โหเกือบ เราบวกกันเยอะเว้ย
เฮ้ยเลมะต้องตายแล้ววะ
สลับนะมิก
เด็กต้าได้ปะเนี่ย
เด็กซ่าซับอ่า support
เฮ้ยเงินเยอะกันมากแล้วเนี่ยผมว่าผมก็รวยนะผมเวทมาเยอะเนี่ย ผมมาผมมาอยู่ ไอ้เหี้ยมันดึงผมทะลุคลิป ไอ้เหี้ยตัว skill bug
เอ้ยแบตหมด ตัวอะไรวอเดอร์นะ
ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวก hook อะไรหรือหอกอะไรพวกเนี้ยเวลาเราอยู่ใกล้ creep แม่งจะมีโอกาสที่แบบ อยู่หลัง creep ก็จริงแต่แม่งโดนเรา ต้องอยู่หลัง creep แบบชัวร์
ยา เวฟเราแม่งเอ้ย
จากกันเก่งใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เจอพันธสัญญาเข้าไปอะ Promised Neverland วะเนี่ย ต้นเกมแม่งไอโรไลออนแม่งแรงอยู่
โอเค
ขนาดขนาด
แม่งอึดด้วย
เออขนาดขนาดขนาดคิดว่าเพนแรงเลยนะโรไลออนแม่งแรงกว่า โอเคได้ป้อมและถอย ได้ป้อมและถอยจ้า
โอ้โห วันเดอร์แรงชิบหาย
วันเดอร์มันตัวแรงอยู่แล้ววันเดอร์ป่า โซ
หกสิบสองเปอร์หรอวะ
โซลิเวอร์อะโซลิเวอร์แรงอยู่แล้ว
เบิร์ดวันเดอร์ไม่ลง มันก็ไม่ได้ตายทีเดียวนะแบบว่าชุดเดียวไม่ตายนะ
จริงชุดเดียวตายมันยากอยู่นะเว้ย
ถ้าเข้าไปเบิร์ดเอาสนุกกันได้อยู่ หรือว่าเพราะผมจนกันไม่รู้ไอ้เหี้ยพวกนี้
โรไลออนแรงว่ะแรงชิบหาย
เอาดาร์ก
เอาไปดันบนให้เอาไปเลย
เฮ้ยขอด้วยดิขอบนด้วย ขอได้เงินห้าเงินห้า
ถ้ากันเราไปดันล่างดีกว่าเล่นกันไป
ไม่ไม่เดี๋ยวเราไปข้างล่างหมดอะ
ไม่มันไม่มีใครสปิดไงตอนเนี้ย วันเดอร์เด็กซ่าอยู่นี่ เนี่ยมันไม่มีใครสปิดไงเราไปสปิดดีกว่า กดดันให้
เชี่ยฟาร์มไม่ทันเชี่ยแพนด้าฟาร์มไว้สัตว์
เฮ้ยบวกกันแล้วนะมิก
ดวงยังไม่อยู่เลยนะพี่ เอาเด็กตาก่อน ไอ้เหี้ย มันติมันเลยว่ะ พี่สปีดก็ดีอยู่
ต้องให้เราสปิดด้วย เพราะว่าเราไวเราเติมได้ ของจริงอะครับผมอะ
คลิปกลางมาคลิปกลางมา <laughs> ไม่ได้เล่นเฮียอะไรเลย
โอ้โห
เพิ่มอัปเดตเพิ่มเปลี่ยนเปลี่ยนพลังแฝงกัน
<laughs>
เบา
ดูไปดึง
เทรดมาไม่ได้
ดูไปดึงสามด้านหลังมาเมื่อกี้ <laughs>
โกงตัวแต่ตัว ถ้าไม่ได้เล่นตัวเมตาอยู่ไงวะเนี่ย
ต้อง M แล้วแหละ นี่ไง M แล้ว
เอาไปเถอะ
ไม่ เป็นตัว combo มันใช้ combo ได้อยู่
เฮ้ยจะเป็นผมเยอะได้ไงวะเนี่ย
จะเป็นอีกเท่าไหร่
สิบเก้าเปิดไม่ได้เล่นเลยนะ
ไอในตัวแม่งปลา skill หนึ่งก็แรงแล้วนะเว้ยเราว่านะ
มาแรงแรง
ใช่
คือมันแบบ การตอดของมันน่ะแรง
เอ้ยแต่บิ๊กสูตรสามนะ <laughs> ไม่ได้เล่น
เทสไงเทส
อ๋ออ๋อโอเคโอเค test ใช่ป่ะ
เทสซะเยอะ
test ใช่ป่ะ
เข้าไป test skill เยอะไปหน่อย
<laughs>